สวัสดีครับ พบกับรายการภารกิจพิชิตอวกาศ เตรียมความพร้อมสู่การผจญภัยกับนิทรรศการอวกาศ NASA A Human Adventure นิทรรศการอวกาศระดับโลกครั้งแรกของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ภายในงานมีเรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยีและนวัตกรรมอวกาศ มาจัดแสดงไว้อย่างมากมาย รวมถึงเครื่องเล่นต่างๆที่น้องๆสามารถที่จะลองเล่นและสัมผัสได้อย่างแท้จริง นอกจากจะตื่นตากับบรรยากาศที่เหมือนเข้าไปอยู่ในห้วงอวกาศแล้ว น้องๆเคยสงสัยไหมครับว่านักบินอวกาศเขาใช้ชีวิตอย่างไรขณะอยู่นอกโลก เขากินอาหาร เขาขับถ่าย และเขาทำกิจวัตรประจำวันกันแบบไหน น่าสนใจใช่ไหมล่ะครับ เราแนะนำเครื่องเล่นภารกิจพิชิตอวกาศ เตรียมไว้ให้น้องๆได้สนุกกันด้วยนะครับ และน้องๆคนไหนที่ฝันอยากจะเป็นนักบินอวกาศ วันนี้เราก็มีนักบินอวกาศคนแรกของเมืองไทยที่จะมาบอกหนทางทำให้ความฝันของน้องๆเป็นจริงกันครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
อยากจะให้พี่มิ้งนะครับ บอกความเป็นมาหน่อยครับกับน้องๆครับว่าพี่มิ้งได้เป็นนักบินอวกาศยังไงครับผม
ก็จริงๆมันเป็นโครงการหนึ่งนะคะ ตอนนั้นเนี่ยที่เขาเปิดตัวมาบอกว่าจะพาคนไทยคนแรกไปอวกาศนะคะ
ครับ
พี่ก็สมัครเข้าไปนะคะ แล้วก็เป็นตัวแทนคนไทยเนี่ยไปคัดเลือกตัวที่สหรัฐอเมริกาด้วย
ครับผม
นะคะ แล้วก็จนสุดท้ายเนี่ยก็ได้เป็นหนึ่งใน ยี่สิบสาม คนที่จะไปอวกาศค่ะปีหน้า
โอ้โหตื่นเต้นเลยใช่ไหมครับผมสำหรับน้องๆนะครับที่กำลังฟังพี่มิ้งอยู่ตอนนี้ครับอยากจะเป็นนักบินอวกาศเหมือนพี่มิ้งครับต้องทำไงบ้างครับผม
ค่ะ ก็จริงๆการเป็นนักบินอวกาศเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะคัดเลือกจากการเป็นคุณหมอหรือไม่ก็วินักวิทยาศาสตร์หรือว่าวิศวกรนะคะถ้าน้องๆเนี่ยสนใจเนี่ยถ้าเรียนมาทางสามสายเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะได้เป็นนักบินอวกาศในอนาคตมากกว่าเดิมด้วยค่ะ
ครับ อือฮึ ครับผม ครับน้องๆต้องตั้งใจเรียนนะครับผมฮะ
ค่ะอยากจะให้น้องๆเนี่ยมาร่วมนิทรรศการกันเนาะเพราะว่ามันจะได้เปิดโลกใหม่นะคะแล้วก็น้องๆเนี่ยจะได้เห็นอะไรที่เหมือนกับว่าเราเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ
ครับ ครับ ขอบคุณพี่มิ้งมากเลยนะครับที่มาให้ความรู้กับน้องๆนะครับ
ค่ะ
มาร่วมสร้างฝันปลุกจินตนาการและแรงบันดาลใจให้กับเด็กไทยในนิทรรศการ NASA A Human Adventure นิทรรศการที่รวบรวมสุดยอดเรื่องราวแห่งอวกาศที่ใหญ่ระดับโลกตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคมปีนี้ไปจนถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์ปีหน้า ณ บางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ชั้น ห้า ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าว ซื้อบัตรเข้าชมได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา พบกับรายการภารกิจพิชิตอวกาศได้ใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ